เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนโหมดเป็นโหมด Devil นะฮะ มี card Devil มาให้เรา อันนี้โหมด Devil นะ เอ๊ะ
ไม่เห็นมี card Devil ในนั้นเลย
ผม กดแล้วไม่ใช่เหรอ
เหมือนเดิมเลย
นี่ไง มี Devil card อยู่
อ๋อมี
card Ace กับ Devil
มาขึ้นอยู่ใช่ไหมเมื่อกี้
card อยู่ตรงขึ้นอยู่ตรงหน้ากองนี่แหละ
One ace.
เอ้ากดไปสองอันแล้วนะ
Two aces.
กดมาเดียวเอง
Three aces.
เฮ้ยไม่ใช่แล้ว
เกินแล้วปะ
Cards? You
เกินแล้วเกินแล้ว
เกินแล้วเปล่า
got more guts than brains, friend.
เกินแล้ว เกินแล้วเกินแล้วเกินแล้วไม่ใช่
One ace.
เฮ้ย
อเมริกาก็จับ
อ้าวผมปิดไมค์อยู่เหรอโอ้ย
อเมริกาก็จับ
คนเดียว
แต่ผมยังมีอยู่เดียว
ผมก็มี
ไม่มีแล้ว
บอกมา
Ace.
โอเค
แล้วผมหมดแล้วนะพี่บนมือผมหมดแล้วนะจับได้จับเลยพี่เดียว
Two aces.
หมดก่อนนะดิ
Liar!
พวก
วาย
มึงเล่นกันเถอะ
เฮียเอ้ยไม่มีจริงด้วย โอ้ย
แม่งไหนสัตว์แม่งไหนเดี๋ยวกูยิงแม่ง
ด่าแล้วด่าแล้ว
มันด่าด้วย
ด่าแล้ว
ตายหรอกนัด
Let's see if luck's still on my side.
แรกใครจะไปตายวะ เออ คุณวัวคุณวัวเดี๋ยวโดนผมแน่เอาเขาไปทำ อย่าง
เมื่อกี้ก็ด่าแล้ว
ไม่นะ
เมื่อกี้จับได้ทุกคนเนี่ยเมื่อกี้เอ็ดอยู่ในมือกูเต็มอ่ะ
โอ้โหไม่ด่า
One queen.
วันควีนจ้า
วันควีน
โอ้โหเจ้าสามใบ
อย่ากลับนะ เออ
ส่งไปสองเอง
One queen.
มันชอบกดไม่ค่อยติดนะ
เออ
รู้เป็นไร
One queen.
เออ
แย่จัง
One
อุตส่าห์มีตั้งสี่ใบ
queen.
เออเออ
Two queens.
อันเดียวผมบอกอย่างหนึ่งนะ
ว่า
ปล่อยผมไปแล้วจะรอด
โอ้โหปล่อยอยู่ดิมึง
เขามีการเดทเปล่าเขามีการเดทอะเด็ก
ปล่อยอยู่แล้ว
อย่าไปเชื่อมัน
ไข่มันปามีดปะ
Three queens.
อย่าไปเชื่อมัน
โอ้โห
Hope that pays off. One queen.
ผมกลัวว่ะ
Three queens.
เอ๊หมดแล้ว
Liar.
เกินไปเยอะแล้วนะ <laughs> เกินไปเยอะ
โอ้โหเฮีย
ผมเมื่อกี้เดียว
เอ๊มาเยอะ
เย
รู้ป่ะ
แล้ว
้ย
เมื่อกี้ผมมีควีน 4ใบ
อะไร พวกผมมีแต่เอทั้งมือ
ผมจะลงทีเดียวเลย 4ใบ
Well, ain't my first rodeo.
แต่มันบอกว่า Devil Card มันให้ลงอันเดียวแต่ผมไม่รู้ว่าไหนคือ Devil Card อ้าว
เฮ้ยเฮีย
เฮ้ยอันที่สองเลย
อ้าว <laughs> วายไปเลย
มันบอกว่า Devil Card อ่ะให้
ว้าย
เฮียสองนัดตายเลยสัตว์
ลงใบเดียวเว้ยแต่ผมไม่รู้ว่าใบไหนคือ Devil Card ไม่รู้ว่าเช็คไง
เออ
กำลังหาคุยเลย
มันสีแดงมันสีดำ
ไม่ใน card ผมขึ้นสีขาวหมด
ดูหลายรอบนะ
Two aces.
ดูหลาย
อีกแล้วแม่ง
เดียวไม่มีแล้วพี่
รอบนะ
จะลงสามใบ
เดียวไม่มีแล้วพี่เดียวตอแหล
แม่งเอ้ย จะลงสามใบแม่งลงสองตลอดเลย
จับเลย
หรือ
จับ
One
ว่าเพราะไอ้นั่นด้วย
เลย เดียวจับเลยพี่ มันอยู่ที่ผมอยู่ผมสองใบ
เดี๋ยว
มึงมีไพ่ที่ไหนหรอ
มันตายแล้ว
One ace.
ใครไม่แจกคนตายน้อง
Three aces.
จบแล้ว
เฮ้ยผมมี
Liar. Liar.
วิญญาณ
อะไรอ่ะคุณ
โอ้โห สามใบว่ะของจริงว่ะ
ไปเลย อะไรหรือเปล่า
ผมมีห้าใบผมบอกแล้ว
ไม่จริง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 
คุณพูดตอนไหนวะ
Luck. Don't fail me now.
อันเดียวป่ะไปกับผมดีกว่า
Haha.
โอ้ยรอดอีก
มึงสองนัดมึงสองนัดไม่ใช่เม็ดเดียว เอ็ดโอ้โหไม่มีสักใบเลยเฮีย
เบาๆวะล่ะเบาๆวะ
อ่ะเบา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 
Three aces.
เบาๆเบา
Three cards? That's gutsy. Three aces.
เบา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 
One ace. One ace.
ได้แบบสันมิตรหน่อยพี่
Liar.
เฮ้ย
เอา
จับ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 
เอาอยากได้อยากโดน
ว้ายตายแล้ว
เบสมันไม่มีตั้งแต่แรกบอกแล้ว
มี
No bull, just fate.
เฮ้ยว่าประกัน
Oh.
โอ้ยรอด
ไหนว่า card Devil มันอยู่ใน queen อะ
มันสีแดง
ไม่ในจอผมมันขึ้นดำเอาเหรอ
ที่เคยมีอยู่สีแดง
เอาเหรอ
One queen.
มาลงได้สูงสุด3ใบใช่ป่ะ
One.
อันเนี้ย Devil ผ
ฮะ
มลงไปแล้ว Devil อ่ะ
Two queens.
เฮ้ยไม่ชิงละ
ใช่เหรอ ไม่ Devil แล้วมันจะไอ้นั่นอย่างอ้าว
ดูรถจับก่อน
เห็นไหมบอกแล้วไม่จริงแล้ว
เฮ้ย โดน
ไม่แล้วประเด็นคือผมมี4ใบ
หยิบผิดหยิบผิด
แม่งเอ้ย
ตายดิ
มี4ใบ
ตายดิ
Beauty and luck.
ของนัด
Let's hope I have both.
เดบิว ของนัดต้ม
Haha.
มี4ใบแต่ดันมาจับตรงเมื่อกี้ด้วยนะ
แม่เมื่อกี้
ฮ่าฮ่า
Two queens.
Two queens.
เฮ้ย
Liar.
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ไม่เชื่อ
อะไรอ่ะ
ของจริงว่ะ
ผมไม่เชื่อ
ลูกจริง
เออ
เม็ดแรกป่ะ
ผมกำ
ก็ลงเป็นแรกปะล่ะ
ลังจะลง Devil เลยมันไม่ให้ลง
Let's hope this bunny's still got luck.
ตายวะเนี่ยโอ้โหรอด ผมแม่งดวงซวยสุดแล้วว่ะ
เมื่อกี้ได้ Devil แล้วไพ่แดงๆ
อ๋อเหรอ
ใช่ใช่ใช่
ได้พี่ จะเป็น card แดงๆพี่ เฮ้ยพี่เดียวมี card สีแดงสองใบผมเห็น
One ace.
พี่เบสมีใบหนึ่งนี่
Liar.
โอ้โห
เฮ้ยเบส Devil ว่ะ
ปั่นเกิน
ชิบหายแล้ว
เฮ้ยจริงว่ะ หาย
อัน
ชิบ
อุ้ย
เดียวผม
หายแล้ว
โดนทั้งคู่
ขอโทษ
เบสทำไมอย่างนั้นล่ะเบส
ด้วย
You're all gonna be fine.
โอ้
เฮ้ย
เฮ้ย
ผมขอโทษ
เดวิลรอดเหรอ Devil มันยิงสองลูกเหรอพี่
ไงล่ะ
ยิงทั้งวง
ยิงสองคน
ยิงทั้งวง
ยิงทุกคนทั้งคน
เออใช่ยิงทั้งวงอ่ะ
อ๋อ
ตกใจดีจังเลย
Two kings.
ไม่ผมไม่ยิงวะพี่
One king.
มึงตายไปแล้วไง
Three kings. Danger suits you, darling. One king.
เฮ้ยไม่ใช่แล้วเฮ้ย
ไม่
เดียวจับเลยพี่
ไม่มีทางใช่อ่ะ
เออพี่เดียวเชื่อผม
คิ งคิงอยู่แต่บนมือกูจริง
เออ
กูมีอยู่ใบเดียว
จริงๆกูไม่มีคิงเลย
มีอยู่ใบเดียว
กูไม่มีเลย
Luck. Don't fail me now.
พี่เบส แตก ลูกสี่
ยังเอื้อ
อุ้ย
เออ
ผมมีคิงสี่ใบกับโจ๊กหนึ่งใบอ่ะ
มึงเยอะจังวะ
One ace.
Devil ด้วยเอาดิ
เฮ้ย
Two aces.
แต่ Devil ไปก็เท่านั้นแหละ
เออเดี๋ยวอยู่ไปเท่านั้นแหละจับเลยพี่เชื่อผมพี่เบียร์ไม่จริงหรอกเออ
One ace.
One ace.
ลืมกดอะไร
จับเลยพี่เดียวเต็มเกิน
Liar.
กลับเลย
เออเลยพี่ เห็นปะ
หมดแล้ว
วิญญาณหมา
โดน
ไม่มีให้เล่น
วิญญาณหมา
ที่สองเอาดิ
มีสองก็ตายได้พี่เห็นผมเปล่าข้างๆพี่อะ
ดูจากในรังเพลิงแล้ว
Got luck.
ไปนะ โอ้ยรอด
ใหญ่
Darling.
ผมอยู่นานรอบนี้อยู่นาน Queen Table
กูโดนไปกี่เม็ดแล้ววะ
2 เม็ด
สองสอง
One queen.
แม่น่ารักของเราแม่น่ารักวะ
Liar.
โหดีเป็นแม่น่ารัก
โอ้โห
ข้าวหมูแดงเหรอ
ห้าม
ไก่อบเหรอไม่ใช่
ผมมีควีน 4 ตัวครับ
มันถึงเนี้ย ไม่ที่มันหั่นเนี่ย
วัวเขารีบอ่ะ
มันคุณลงแค่ใบเดียวล่ะ
It's me or the bullet.
ผมนึกว่าคุณโกหกกันสิ
ก็คิดว่ามึงต้องคออยู่แล้ว
พวกไก่ย่าง
โอ้
เฮ้ย
ชนะแล้วเว้ย
ชนะแล้วครั้งแรกโอ้โห
น่ากินจังอ่ะ โอ้โห
เอาไงไปลูกเต๋าไหมล่ะ
ลองลูกเต่าลองลูกเต่า
ไปลองลูกเต๋าไป
เต่าก็ได
เด้งไอ้สัส
้ ทำไมรู้สึกว่ากระต่ายเวลาพูดมันปากมัน
Liar's dice. Liar's dice. Liar, liar's dice. Liar's deck. Liar, liar's dice. Liar, liar's, liar's dice. Liar's dice.
เอ๊ะ
Liar's dice. Liar, liar's dice.
Liar's dice.
โหมดลูกเต๋านะฮะ โหมดลูกเต๋าจะให้เราทายเพื่อ buff กัน แล้วก็นับจากลูกเต๋าทุกคน กด spacebar ดูลูกเต๋านะฮะ
3 1.
6 4เลยเหรอ เขาบิดมานะ
4 ones.
บิด
Tell me the truth or face the butcher's wrath.
ลูกเต๋า 1 4 4อันในทั้งหมด4คนนี้
5 ones.
โอ้
Your bluff is as weak as your resolve.
บิด
6 sixes. Honey, I've got tricks, and not just liar.
เฮ้ย มี4แล้ว ฮะไม่มีเลยเหรอ โอ้ ทำไมผมไม่ได้ยินเสียงใครเลยวะเนี่ย
อ๋อลืม
เออคุยใน Discord เพลินมาหน่อย
ดูในนั่นเดียว
แม่ง
เป็นตาเขียว
แล้วผมมีอยู่4อันแล้วอะเมื่อกี้
3 ones.
โอ้โห
3 fours.
game ที่ใช้สมองเยอะ
That's a lie, and I can smell it. 5 twos.
You can't butcher the truth.
เฮ้ยทำไมนานจังวะ เดียวแสดงว่ามีน้อยอ่ะเดี๋ยวโถ่เอ้ย
6 fives.
เฮ้ยไม่ใช่แล้วไม่มีไม่มี
Your liar.
มีต้องมีดิอย่างหนึ่ง
ผมมีอันหนึ่ง ผมมีอันหนึ่ง
มึงทายมาเยอะๆเนี่ยมึงต้องถึงนะ
เฮ้ยถึง
<laughs>
ถึงก็บ้าแล้วเนี่ยโดนกูแทง
ถึงบ้าแล้วล่ะ
<laughs>
ห้าสองอันอ่ะ
โอ้ย อะเดียวตาแดงนะ หน้าดูเมาๆนะเราอะ
<laughs> ดูเมา
6 ones.
เฮ้ย
โอ้โห
ฮะ
ไม่ใช่แล้ว
Your bluff
ผมไม่มีหนึ่ง
ไม่มี
is as
เลยพี่
ไม่มีว่ะ
ไม่มีหนึ่งเลย
weak as your
ไม่มีหนึ่งว่ะเบสไม่มีเลยไม่มี
ผมก็ไม่มีผมก็ไม่มี
ไม่มีเรื่องเลย
Liar.
ไม่มี
มีอันหนึ่งอะให้
สารภาพเลยผมลืมเปลี่ยนเลข
รีบเหรอ
เดี๋ยว
อ๋อหรือเปลี่ยนเลย <laughs> เอีย
ไปก่อนนะ
แหละ แหละ
กูลืมเปลี่ยนเลข
1 4.
Only a fool would try to deceive a dog. 4 threes.
Your bluff is as weak as your resolve.
ไม่มีแหละไม่มีไม่มีสาม
มันอาจจะมีไง
เฮ้ย
Liar.
เอาไว้ก่อน
เออไม่มีพี่ไม่มี
กูใส่ไว้ก่อน มีลูกหนึ่ง
Ha ha ha.
แตกเดี๋ยวแตก
นี่ไงแล้วบอกไม่มีไอ้แก
<laughs>
อีเหี้ย ไอพี่หมูไปด้วย
ไม่น่าลืมเปลี่ยนเลขเลย
เฮ้ยยังไม่ตายนี่
Three.
นั่งเลยเฉย
<laughs> นั่งเฉยๆนั่งเลย
ตาค้างแล้วไอสัตว์
Sniff out lies for breakfast. Liar!
อะไรอ่ะ
ๆเฮ้ยมีพอดีเลยเหรอ
อะไรอ่ะ ก็ใช่อะดิ
มันก็รีบเกิน
อยู่ๆก็อยากกินยาพิษ
หมากำเดาไหล อยากเห็นกระต่ายอ่ะกระต่ายกินแล้วจะเป็นยังไง มุมกล้องเปลี่ยนได้เยอะๆเลย
3 ones.
Time to play, sugar. Liar.
กลัวไม่มีไม่มีไม่มี
เฮ้ย
ไม่มีไม่มีไม่มี
โอ
ไม่มีจริง้ไม่มี
ไม่มี
เรียบร้อยเสร็จ
จริง
เย
กระต่าย
้
ตายชนะ
อะไรอ่ะไม่ได้กินสักหยดเลยโอ้
อีกรอบอีกรอบอีกรอบ
หรือว่ามันเปลี่ยนเลขได้ด้วย
ผมยังไม่ตายนี่
อยู่ก็ชนะเฉย
เจ๊เขาไม่ธรรมดาวะ เกลียดท่ายักหน้าดิ
เจตาย
เจ๊นี่ดุมาก
เออ
เอาใครบิด เจ๊
ตายบิด
2 fives.
ตายป่าโมก
ใจเย็นๆ
Tell me the truth or face the butcher's wrath.
ให้กระต่ายดูก่อน
Three threes.
4 twos.
แต่ไม่มีว่ะไม่มีสามเลย <laughs> โดนกูแน่
Liar!
สองไม่มีว่ะ
ใช่เหรอไม่มีเลย
ไม่มีว่ะเบสไม่มีว่ะ
ชิบหายโอ้โหเล่นไม่มีกันเลย
อยู่ดีพี่
เออ
จิ้งจอกกูจะไปคนแรกเลย
รู้สึกเมาเมา
3 sixes.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหเล่น หกซะด้วย
Sniff out lies for breakfast.
หกไม่มีว่ะขอโทษด้วย ฟิวมีหกเปล่า
ไม่กลัวเพราะผมมีคนเดียวก็มาถึงแล้ว
Six sixes.
ผมจับเลยนะ
โอ้โห
เฮ้ย
Liar.
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วไม่ใช่ไม่มี
ผมมีหนึ่ง
สอง
Ha ha.
สาม
เฮ้ยถึง
เฮ้ย
พี่
ตัวเอง
เกินด้วย
สองโอ้ยเกินว่ะ
ก็มีแหม ไอ้กระต่ายกินไป
ไหนดูเจ๊กินบ้างไหนเจ๊ตาแดง
เฮ้ยไง
เจ๊เอ้ยเจ๊แค่ดูเมาๆเองอะเจ๊แค่
ตาแดงแดง
เฮ้ยดูมันมึนๆว่ะ
แบบ ใช่
ใช่ ตาปลือแล้วอ่ะกระต่ายอ่ะ
เอ้ยแต่เจ๊เลือดไม่ไหลนะปกติเลือดไหลตรงตา เรามีห้า
3 threes.
สองลูก
เอาเด้
เอาเป็น 5-4ไป
You can't butcher the truth.
เอาปิดมา
แต่ไม่มีอะเด้เฮ้ย
4 3.
เดี๋ยว พี่มีอันเดียว
Your bluff is as weak as your resolve.
พี่ใส่ไปอะ
3
ผมไม่มีสามเลยพี่
พี่มีอันเดียวพี่ใส่ไปอะ
ผมไม่มีสามเลย ผมไม่มีสามเลยพี่
5 fives.
มีแต่เบสมีอะดิ
ใช่กูมี
เฮ้ย
I sniff out lies for breakfast.
ห้าไม่มีว่ะ
Liar!
มีห้า
เออ ผมสามพี่จะมีสองเปล่า
มีอันเดียวว่ะ
หนึ่ง
นี่อะถึงพอดีดิ
โอ้มันเลย
แตก
เนี่ย
อยากเมาก็บอก
เว้ย
คนละอึก เฮ้ยผมยังไม่ได้กินสักอึก
คนละอึกสองอึก
เฮ้ยมีสี่อันว่ะ
3กับ2นะฮะต้องดูว่าเขาบิดอะไรมา
มีสี่อัน
อะไรวะ
3กับ2เราถ้าเขาบิดมาเราบิดเพิ่ม
ไอ้นี่นี่นี่
ดวงดีจังวะ
ได้
3, 3.
เออ
3 3 3
Honey, I've got tricks, and not just up my 4, 4.
อ่ะ
4 ไม่มี
ใส่สี่อันด้วยอ่ะ
ผมไม่มีสี่เลยพี่ผม ไม่มีสี่เลย
5, 3.
กูมีอ่ะกูมี
ผมไม่มีสามเลยผมไม่มี สามเลย
Your bluff is as weak as your resolve.
กดเลยไปเมื่อกี้
6 threes.
เว้ย
เฮ้ย
That's a lie, and I can smell it.
อันนี้ กูไม่มีกูการันตีได้เลยหกอันไม่ถึงฟิว ไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึง
มันนับหนึ่งเป็นเลขปะเลขนั้นๆปะ
Liar!
ไม่
หนึ่งก็คือหนึ่งเลยใช่ไหม แล้วหกถึงอีกแล้ว
เรียบร้ อย
ต่อไม่ได้แล้วอ่ะ
บายบาย
หิวแดกข้าวห้าวแดกยาพิษ
มันไปต่อไม่ได้อ่ะ
ปวดท้อง
เลขมาสูงแล้วมาหาผมอ่ะ
กว่าจะตายลีลาจริงๆ
ปวดท้องแล้วก็ตายอย่างนั้นนะ
3,
สองเยอะมาก
1.
เอ้ยอ่ะเดียวผมไม่มีหนึ่งเลยนะ
3 1
ก็ลองดู
4 4.
Your truth is showing, darling.
แต่ผมไม่มีสี่เลยนะบอกไว้ก่อน
จับดิ จะจับดิ
Liar.
ใช่ผมไม่มีสี่
ไม่มีว่ะไม่มี
โหมีคนเดียวเลยไอ้โหโอ้โห
โอ้โหคนเดียวก็พอ
เพราะผมมีสี่สี่
ไม่มีสี่ไม่มีสี่
ลากอย มีคนเดียวอย่างนี้เล่นคนเดียวเลยไหมเอีย
เดียวรอดว่ะ
Three twos.
มีหรือเปล่า
You can't butcher the truth.
อามีหรือเปล่า อามีหรือเปล่า
Four twos.
มีดิผมมีอยู่แล้ว
This goes down smoother than my last marriage.
คุณน่ะมีอีกหรือเปล่า
ไม่มี
ตายนะ
พอดีเดะเลย
เฮ้ยพี่เดียวไม่ตายว่ะพี่เดียวรอดคนเดียวไม่ได้กินดื่มเลย
หมูโนหนึ่งเว้ย
ตายสามแล้วไม่เหรอ
หมูโนหนึ่งเว้ย
ตากระต่ายก็เรือพี่
ถ่ายตาแดงแป๊ดเลย
อย่าตือเว้ยอย่าตือชนะรอบนี้
เฮ้ยตึงไปไกลนะว่ะโอ้ยอะไรวะ
งำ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 ทำไมตือปากสั่น ตือปากสั่น